สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง วันนี้ก็มาพบพ่อกับป้าจ่อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พอเพิ่นกำลังสิพาไป เพื่อนผู้บ่าวบ่ดุ
เนาะ
แต่รับเฉยคุณนะ รับปุ๋ย
ขึ้นรถมารับเลย
ขึ้นรถแล้วรับ
เนี่ยเพิ่นขึ้นรถมักรับพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องเนาะ
เลย
ขึ้นรถมันรับแล้วลูกสาวเดี๋ยวนี้
พาไปหาผู้บ่าวนี่อีพ่อไปเผาอะไรมือนะ พาไปแบบนี้มาดูวะ พาไปหาผู้บ่าวก็ไปนอนซ้ำลูกก็ได้ นอนโกนจะเฉาะป่านนี้
โกนบ่
เรียบร้อย <laughs> เอ๊ะตอนอุ้มขึ้นรถท่านละรับได้พี่น้องเลย
โกนเลย
พอเพิ่นขึ้นนั่งรถแล้วบัดดับ มาดู
รับมักมักนอนในรถ
มักนอนในรถ
ขนาดนั่งรถจักรไปนั่งรับ
แมน
รับเฉยแบบขึ้นรถนี่
โอ้ทางไปพี่น้องเลย ปึ๊บ สั่นเลยเด้อพี่น้องเลยเนาะ บริมาทางนี้แต่นนๆนะไปจ่อยกันเลย ปีกายนี่เที่ยวเรื่อยอยู่ปีกายนี่ มาดินน้ำเมียมาเสี่ยงเพื่อนปีกายนี่ ปีนี้ยังบริมาเครือปีนี้
อึ๊บอึ๊บ ทางยาก
เขาเพิ่นก็ชุกบ่เนาะแถวนี้ก็ อึบ อึบ แล้วหรือบ่ค่ะลุงเพิ่มเพิ่นเกี่ยวข้าวเนาะ
น่าจะได้หรือมั้ง
จ้างเนาะ
เอา
ทางไปนา ว้าวแจ็ค ภาพก็สิสั้นๆนี่พี่น้อง หลานเจ้าเข้าห้องแล้วบ่ <laughs> แน่มึงดู สายทิศเข้าห้องแล้วบ่ โอ้ยเฮียนพี่น้อง
มันจะมันจะมาเล่นนะเขาเย็นกันเลย
อ่า มาเฮือน เฮือนมาเสี่ยงเพิ่นอะไร โอ้ทหารเพิ่น ใบรถเช่าแท้อันนี้ เนาะ
อะไร
ไปแล้วก็บ่เห็นรถเพิ่น
ไปใช้แต่เสา
เรื่องคือมีขี้ต้ม
นำอะไร
บ่
เพิ่นไล่อยู่นี่ได้มัน
อายุนี่
ได้อยู่
อืมก็ กกม่วงเนาะ
ได้อยู่นี่เลย
มันก็เป็นตาย่านอยู่ได้เนาะไหลอยู่นี่กะ เราจึงขับเมื่อเฮือนพุ่น
น่านย่านอะไรย่านอัญญาคน ย่านหน้าตาเห็นแน่ ได้ตรงนี้เลยมันก็ม่วง ตามเพิ่นเล่าให้ฟัง
อืม ตั้งแต่เพิ่นไล่ป้าจ่อยก็ยังบ่ได้มาจักเทื่อน้องเอ้ย มื้อนี้ได้โอกาสมากับพ่อเพิ่นมื้อนี้
อึบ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 
บ่แม่นเอาเกี่ยวข้าวแล้วบ่
อืม เดี๋ยวข่าวแล้วบ่
คือสมอยอยู่แหละ
ว่าอยู่บ่
อืมรถเพิ่นจอดโอ้ยนี่วาดบอนพอจะเต้นลำบำนี่วาด นี่ บอนพอจะเต้นหนึ่งตึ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 งนี่
อืม
เอ้ยแม่แม่เราบ่เห็นได้ยินหน้าท้องว่าไปเบิ่งในคลิป เอ้ยพ่อนี่เนาะว่ะ
ไส
ดีใจได้ลูกเคยบ่เต้นบ่บาบอยู่อ่ะ
เจ้าของเพิ่นอยู่ไสผู้ใดเพิ่นอยู่ในพุ่นน่ะ
เพิ่นอยู่ในเพิ่นว่า
อืม ไป
ไป
ลง
โอ้ลูกข่อยก็นอนเลย พาไปหาผู้บ่าวป้าป้าป้า
นอนบ่นะ
นอนนอนพาผู้บ่าวเด้อ
เดี๋ยวสบายดีเด้
โดย
อเด้อเนาะ
โอ้หมอกำอันนี้เนาะ
แม่นหมอกำโมเวน
หมอกำไปดีอันนี้ โอ้นอนพี่น้องเลยพุ่นนะ
แหมยังรับอยู่
อ่าโอ้
ซ้ำกันได้ฮะ
กระโตเพิ่นกันเนาะ
หากก็ออกมาสามมือก็ซ้ำกันได้เด้นี่
อืมขี้ได้กระโตแท้นะ
เออ
เนาะมึงนี่ผู้บ่าวนะลูกตื่นนะไหม
นอนบ่
เออนอนได้ขึ้นรถบัดนอนตอนนั้นน่ะบ่ได้นอน
พาผู้สาวมาหา
เอ้ย
ผู้บ่าว
บ่แจ็คยังยังแจ็คอยู่บ่ยังแจ็คอยู่บ่
เออว่าวิน
เปลี่ยนแล้วบ่ เปลี่ยนชื่อได้
ว่าวิน
วินเนอร์
มิเนอร์อ๋อ
วินเนอร์
เฮ้ยบาวินเนอร์บะนี่
วินเนอร์ซื้อวิน
บ่แม่นบ่แจ็คแม่เราห้องบ่แจ็คอยู่
ไอ้วิน
แจ็คตั้งแต่อยู่ในท้องผู้พี่น้องเลย
แจ็คจะอยู่ในท้องน้องเซอร์นะ
อืมผู้พี่น้องเอ้ย
น้องเซอร์น้องแจ็คเรียนเดี๋ยวนี้ยังแจ็คอยู่วะ
แจ็คอยู่บ่
น้องยังเซอร์น้องแจ็ค
อืมเพิ่นกินน้ำร้อนเนาะ
กินน้ำมัน
เบิดมื้อเลยสักหม้อนี่
สี่ห้าหมอนี่แหละ
ป้าตกกบาทสมควรอยู่นะ
แท้เนาะ
กินไปน้ำบกไปน้ำสิแหละ
อ๋อ
หาหมอกับบ่ได้นั่นดอก
นอน
นอนบกไปน้ำ
บ่ได้ให้บ่
บ่บ่ได้ให้เลย
อืม
สิแหละมันให้เลยตื่นแล้วก็อยากแล้วก็รู้เรียนรู้เรียน
ติ เอ้ยเฮ้ยเห็นนะตีนอยู่พุ่นบ่ เอ้ยผู้สาวก็นอนอย่างเดียว
คือทวิตนะให้ทวิต
คุณออกมาจะเป็นย่างไปเลย
เมียผู้สาวมาดินน้ำแล้ว
โอ้ เอ้ย
สาวมาดินน้ำ
แขนยาวแท้นะ โอ้ โอ้ เอ้ยสิมือไก่ละผากว่าลูกด่านะ โอ้ โอ้อ้ามือไก่ละผากคือผู้สาวเลยนะ โอ้ <laughs> คิดนักว่าผู้สาวมาหานะเฮ้ยมือไก่ละผากหนึ่ง เฮ้ยคุณอะ
ตำเจียว
บาวินเนอร์เอ้ยปาโต
กินยากันดีแล้วกินได้ก็นอน
อืมกินนมกินนมเก่งอยู่ปะ
ดูดเก่งอยู่
เนาะ
อืมกินนมมันนี่ที่บ่ได้กินนมเจ้าปะ
เขียนถ่ายอยู่ฮะ
กินน้ำกัน
กินน้ำกันอืม
บัดอันนมเฮาบ่มากันเอานมมันน้ำเพราะว่านมยังบ่แห้งเด้เพิ่นบ่อิ่มแล้วก็เอานมใส่น้ำ
อื ม นอนมือกายละผากทะเลออยู่ <laughs> ว่าดู
นั่นก็นอน
นอนนี่กันนะ
นั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยบางแน่ผู้บ่าวคิดนักนะมือกายละผากทะเลออยู่ผู้บ่าวนะ เฮ้ย
บ่แม่นฟันน้ำกันได้ไหมจ๊ะ
ผู้ ผู้สาวมาหามือกายละผากทะเลออยู่แล้วคิดนักแล้วพุ่นนะ เฮ้ยเฮ้ย
บ่
คิดหนัก
ผู้
เอ
แล้ว
อตัว
ผู้บ่าวนอนมือกายละผากทะเลออยู่พุ่นน่ะ
ให้ให้เพิ่นเบิ่งแน่
รุ่นนี้ต้องต้องผู้สาวมาหาได้รุ่นนี้แล้วเฮา
นี
แม่นพุ่นน่ะมือกายละผากทะเลออยู่พุ่นน่ะ
่ โอ้ยรุ่นนี้อัน
เอ๊ะตะ
เพิ่น
ช้ำเพิ่น่
นี
นั่นเนาะ
บอกมือไก่หน้าผากคักแท้เฮ้ยนี่
เออคิดได้คิดนักได้ผู้สาวมาหาเอ้ยคือพ่อแท้น่ะ
เออ บอกคือบ่
อ่า
โห
นี
คือพ่อ่ไอ้ดีอันนี้
แต่ปล่อยอยู่
เอาละ
นี่เป็นเด็บมือเพิ่นขูดนี่เนาะ
แม่น
นอนไปปุยอยู่พี่น้องเอ้ยนี่
เฮ้ยเฮ้ย
อับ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 
เฮ้ย
ดีแล้วแล้วเพิ่นนอนนะเพิ่นอิ่มแล้วนอนพักเที่ยง
อีบนิดหน่อย
สองคืนแล้วเพิ่นนอนมวนนอนบ่ได้กวนนือนต่างคนต่างนอนพี่น้องเอ้ย
อ ม
เออ
ดีแล้วเพิ่นนอนนะ
ให้แต่คืนแรก
คืนแรกนี่บ่ได้นอนเลย
นี่
ดีแล้วนอนนางเนาะ
ให้
สาวมาหามานอนเฉยโอ้ยบ่เบิ่งแท้ บ่ใหญ่กว่าจังเบิ่งเนาะ ใหญ่กว่าจังเบิ่ง
ผู้สาวก็นอนอย่างเดียว
นอนอย่างเดียว
ผู้สาวก็ได้ข้อเงียงแฉ่งอยู่ เฮ้ย
จากไอ้นอนคักนอนอะไร
อ่ะ
อาบน้ำให้เพิ่นแล้วแล้วบัดพามาตอนตอนขึ้นรถแล้วบัดรับอ้าวว่ะ เพิ่น <laughs> รับแล้วบ่ลูก
นี่ เนี่ย
อู้ตอ ใครไอ้ใครถ้าว่ามันยังอันนั้นอยู่เนาะมันแบบว่าอากาศมันเย็นเน่
แม่น
อากาศมันอยากเย็นเน่
ช่วงอากาศอันเริ่มเย็นๆแน่
แม่น ได้คือได้กระบวยงามใช่ปะ
เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดให้ได้นี่อะ
เอ้ยของโบราณนี่นี่
ของโบราณกินแบบโบราณตะกี้ กินแบบโบราณเลย
นอนอย่างเดียวคือพ่อคักแท้ลูกนี่บ่ เอ้ บ่าวฟินเนอร์ บ่าวแจ็ค
บ่แจ๊ก
เดี๋ยวห้องแต่บ่าวแจ็ค
แจ็คแต่ไหนมาดิ
อืม
จนบ่สิ้นแล้วนะคะจนสิ้นแจ็คแล้ว
จนสิ้นแล้ว
ลิ้นลิ้นน้องหยังน้องแจ็คแต่ละ แม่บ่แม่น้องหยังน้องวินเอาไว้ได้
<laughs> น้องบินดิ
บ่ใหม่ได้บัดนี้น้องวิน
อืม บ่ลูกตื่นนะแม่นี่
นอนคักแต่นางอะไร เพิ่นได้คุณตาเพิ่นเว้ย
อืมยาวนะคนตายาวครับ
ทางบาบุญเพิ่นมาเยี่ยมมายามพุ่นทางนั้นพี่น้องเอ้ย
สักมือสิออกไป
เพิ่นว่าเก้าว่ะ
เก้ามือวะ
สวยทางแม่ว่าเก้า
อืม อืม
ตอนน้องนิ้วนั้นอันนั้น สิบเอ็ด
อืม
บัดนี้ได้ลดลงเพิ่น
อืม
เก้ามื้อ
กินน้ำห่อนแข็งแห้งไว้อยู่ดอกกินน้ำห่อน <laughs>
แข็งแรงจักได้ได้แหละ อันเคยเลยเด้ คนก่อนก็กินแบบนี้ก็ก็เลยอยู่แบบนี้อีก
อืม อืม
เวลาเฮานั่นเลยเนาะเคยอยู่ฮ้อนแล้วนะ
อืม
เอาใส่เนาะเด้อทางในผู้เพิ่นใกล้แล้วหากขาอยู่อันลูกเคยก็ได้
เอาเอาเอาเลยบ่เอาเลยบ่
โอ้ตื่นนะเฮ้ย
เออ ปลูกกัน
ตื่นนะเฮ้ยเอ้
นี่นะ
ยตื่นแล
เออเพิ่น
ส้บายด
ว
เพิ่นี
เลยอ่ะ
สบายดีพาลูกมึงแน่ลูก
เออ
ผู้สาวนอนแหละ
ผู้ชายบ่นอน
ผู้ชายแล้วที่ขี่รถมาผู้บ่าว
เอ้ย
ว่า
<laughs>
ตามีรถใหญ่ติ
อืม
มาลูก
อืมนั่นเจ้าเนี่ย
มาหา มาหาผู้ว่าเมื่อเฮือนบ่
เออ
อืมมาบอกผู้บ่าวเมื่อแหละ
มาบอกกุญแจนะติ
โอ
อืม้
ยเนาะ
พาผู้บ่าวมาเฮือนแล
มาว่าว่าไป้ดินแน่แล้วนะ
ว
อ่า
อืม
มาโด
อันนี้
ผมมาผมมาหาปัญญาละทงหมดแล้วเนาะ
อืม
อืม
อืม อืม
นี่ตื่นแล้วเฮ้ยตื่น
อืม
เดินได้
แล้วบอก
เฮ้ยล่ะตื่นไหมลูก เฮ้ย
ตื่นแม่ไง
นี่เนี่ย
เฮ้ย
บ่าวตื่นเนี่ยลูก
เพื่อนเนี่ยเนี่ยมันก็อืม
เฮ้ย แน่
เนี่ยเฮ้ยด่ะ
หาเอเพื่อนนะ
อืม
อ่ะ
เตรียมตักไปตู้อะพี่
เรียบร้อยแล้วพู
น่า
เรียบร้อยแล้ว
เงือกกระหาน เมาเมาลูก
เบ่งแล้วเบ่งเลย
เบ่งเรียบร้อย
เบ่งเรียบร้อย
อ่า
เอาลูก แต่มันตื่นเลยมันจะอื้อเลยมันตื่นนะ
อืม อืม
คือพ่อคักดีเนาะ
คือนะ
อืม
อ่า น้ำพอเนาะ
โอ้ยนี่ก็ได้
เอ้ยก็น้ำพ่อ
เออ
อ๋อ
น้ำพ่อ น้ำพ่อของตู้ตู้ทวดเพิ่นนี่ตู้เตี้ยเพิ่นนี่
อืม เนาะคือเนาะ
ตู้เตี้ยเพิ่นแม่เพิ่นนี่นะ
แม่นแม่นแม่น
คืออะไรแก้ว
คือเราไปหาหยันบ่หาหญ้าว่ามันนะ
อืมพ่อ
พาออก
ไปหา
แม่น
หน้าบ่
ไม่ตู้
เอาออกนะ
หาของนะ
ออกหน้า
ตู้งามตู้
ไปตู้เพิ่นให้ออกไป
หาตู้
ให้ร้านเพิ่นไปสืบอันบรรยากาศอันเข้าแน่เพิ่นว่ะ
อื
อืม
อยู่เฮือนเฮากับวีอยู่แต่ว่าเพิ่นให้พาไปเพิ่นว่ะ
ม
ตรงไงตรงหน้าเนาะ
แม่น
เป็นยังไงภาพใบคู่มือนะแต่บ่ได้ภาพใบ
แล้ว
นะ
อื้อแล้วบ่ลูก
เช้านี้ก็มาแล้ว
อืม
อืม
มามือมา
เฮ้ย เฮ้ย
มา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อืม อืม
ป้าออกมาไว้เนาะ
อืม
ใหญ่กว่าอีด่าเลยออกมาเนาะ
ใหญ่
ใหญ่กว่าอีนาง
ใหญ่กว่า
ออกมาไว้
ใหญ่ใหญ่อยู่
ใหญ่กว่าป่ะ
ใหญ่กว่าแน่เนาะนางนี้หน่อยเองไหนมาล่ะ
ไปติดอยู่ป่ะ
บ่ได้ติด
ติดกันเนาะ
ก็สิประมาณสองโลปลายนี่แหละอุ้มมึง
เพราะตอนพาไปฉีดวัคซีนยังฉีดโรคกว่า
อืม
ขานี่แหละขาสองเดือนขึ้นมานี่แหละ
งานดี
โอ้
ทางนั้นหานอนทางนี้นอนเซยแต่ถ้าเมื่อผู้ใดนี่นะ
อืม
ถ้าเมื่อผู้ใดนี่
เนาะ
ห่านห่านตื่นให้เพิ่นมั่งไงเด้อ
อืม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 
นางวาสนาเอ้ย
เบ่งนมเลยเริ่มป้อมเลย เบ่งนมเลย
อืมอืม
กินนมได้
อืมอืมอืม
ตื่นนะลูก
อืม
ตื่นมาเล่นน้ำเป็นตู้ด้วยฮะ
อืมอืม
เอ้ยหายแล้วเอ้ยดังนะ
เด้อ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 
น่าทำไง
มันอึกเลยพี่น้อง
กินบ่กินนมหรือว่าไม่
กินแล้ว
อืม
หิวแล้วไปแจ็คก่อนลูก
ให้แล้วให้แล้ว
กินนมแม่บ่หาแม่บ่ลูก
เอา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 เพิ่นไปกินนมกันฮะ
เพิ่นอึกพี่น้อง
นั่นนั่นนั่นตื่นแล้วเฮ้ยผู้สาวตื่นมึงแล้วเฮ้ย
นั่นนี่นี่นี่
นั่น
นั่น
ได้ยินเสียงแล้วบ่ลูก
กูบ่าวปุ๊ก
เออนั่นผู้บ่าวปลุกแล้วเฮ้ย
สาวขี้ข้านรู้จักอันนี้
อืมอืมอืม
โอ้ยสาวขี้ข้านอันนี้
กินดาวเอ้า
นี่ตา
เออไปกินจี้ไปลูกไป
น่ะ
จี้ก่อนเด้อ
กินจี้กินจี้กินจี้
เออเฮ้ย
หายนี่หายแม่นอยากก็ได้อีกหน่อยนะเอ้ย
ตาพ่อดีบักเนาะ
อ๋อตื่นแล้วเฮ้ย
อืม
มีตัวคือพ่อบ่ลูก
นั่นแหละคือเนาะ
เฮ้ย
เนาะ
เฮ้ยลูก
อืม
แม่นบ่มีตู้เตี้ยเฮาบ่แม่นบ่
แม่บ่นี่เอากันนี่ได้เบะเห็นกันนี่ได้เนาะอืมอืมอืมเอาเอาก็ใช่อืมอืม
เฮ้ยลูก
ตาละกีบครับเนาะตาละเบตีค่ะตานางตี
อีหยังลูกอีหยัง
อืมอืมอืมได้ค่ะ
เออให้พ่อไป
พ่อพ่ออ่ะน้ำพ่อน้ำพ่อค่ะเออ
ยาย
ผูกแขนเมื่อไหร่ยังบ่ซ้ำนี่เลยพี่น้อง
เอ้ย
น้องวาสนา
ดึงน้องในเสือลูกนะเพิ่นอาบน้ำมะนาวฉันดิ้นรถใส่เสือนั่นให้เพิ่น
หาอะไรเอออยากกับพระทองนะว่ารู้
ที่ไรตัวไว้แท้บ่ลูก
บางเมื่อไทยเรา
สองเดือนเต็มบ่
สองเดือนครับ
สองเดือน
วันนี้วันที่ยัง
วันที่สิบเก้า
เก้าครบรอบวันที่สิบสอง
อืม
จะมืออะไร
กลายมาหามื้อ
พ่อเนาะ
แม่นเจ็ดมื้อเนาะกลายมาเจ็ดมื้อสองเดือนก็เจ็ดมื้อเนาะ
แม่
บ่
ห่างแต่พ่อยกนางเลย
แต่ว่าหัวหยามหยามเลยดูเฮาหยอง
อืม
หัวเอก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 เลยอ๋ออ๋อน้ำแบบนั่นเลย
บ้ามาลูกบ้าตื่นแล้วบ้า
อ่ายิ้ม
อ่า
ลูกไอ้ดียังกวนแล้วบอก
จากเฮาก็บ่ได้เห็นแต่หึงเลย
ก็ ยิ้มเหรอมาลูกวะ
ยิ้มเปื่อย
เอ้ย
อืม
มา ยิ้มนะ
ใช้ลูก อยู่เพื่อนผู้บ่าวอันนี้
มา
น้องบ่าว
อืมอืม
เออ
อืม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 
เมื่อเราไปฉีดวัคซีนจะเข็มก่อน
ตัวตั้งเป็นแม่แรกกระแดงเหรอ
สาม
สามเข็มเนาะ
สามเข็ม
ตัวตั้งเป็นแม่กระแดงได้เลยบ่
แม่น
เข็ม
เฮาตัดปีกลูก
ไปฉีดแต่ยาวัคซีนบ่ฉีดยาอื่นนำบ่
คือคือ
มันวัคซีน
ซื้อยาบำรุงอิหยังก็ได้กินตลอด
อืม
จะไปฉีดหรือเปล่า
อยากได้ลูกได้เลยบ่ทั้งคือบ่จุ้ย
ประมาณเดือน
แต่ข้ามันได้ลูกบ่คือกับทั้งอ้วน
เพราะของบ้านเขา
อืม
เอ่อ
มองเห็นน้ำแดงวางบุญมาหาว่าบัด
คนของหมอคนก็ฉีดให้
กว่าอะไร
อืม
อ้วนกว่าอะไรนางไว้ตรงนั้นมันไปน้ำลูกตัว
ฮะ
จักเดือน
ครบเดือนนึงก่อน
เดือนหนึ่งอยู่ไปเนาะ
เดือนหนึงก่อนก็ได้ยังไป
หากันไปฉีดเท่านึง
นะลูกนะ
วันที่เจ้าเจ็ดนี่ก็ไป
อืม
ยังเดือนบัดนี้น่ะสองเข็ม
หมอเมืองบ่
มันมันเป็นเป็นวัคซีนกันอิหยังเด็กน้อยนะมันเด็กน้อยต้องฉีดอยู่แล้วนะ
การหลายอย่างอยู่
แม่น
การมัก
การ
พยาธิหอบหื
การติดเชื้อ
การติดเชื้อมันในปอดในหยังนะกะเกียบเป็นแก้เป็นเปียบเป็นรอยหยังนะกันหลายอย่างอยู่
ผมมาหมักก่อน
แต่ไปมันที่เจ็ดนะอีกสองเข็ม
อืมเห็นเลยเนาะ
หมักก่อน
บาปลูกเรียกไปเนาะ
ไข่ไข่ขึ้นนึง
ไข่คืนนึง ไข่คืนนึง
แต่ว่ายังดีเพิ่นบ่ได้คอยให้พอปานใด
มาเลย
ไข่คืนเดียว
เอ้ย เอ้ย ลูกสาวลัดลาเพิ่นบัดไห้ได้นะ
ฉีดนะ
อือไห้มันบ่ได้อยู่มันไข่นะ บัดอีนางบัด
ไข่แต่ว่าแต่ว่าไข่ก็บ่ได้สูงปานใด
ดื้อดินน้ำยุ เอาเลย
ไข่ธรรมดาบ่ได้
ไอ้ยบุญมาดบ่บัดนี้
หึฮ้อนบ่ลูก
ฮ้อนบ่ให้พ่อแก้เสื้อให้ไว้ใช่ไป
ฮ้อนบ่เอ้ยโอ้ให้แท้นี่
เอ้ย
ชอบคอยนะเหรอ
ชอบบ่ลูก
ชอบคอยนะ
เพิ่นจากนอนน่ะนี่
นอนบ่
เพิ่นขี้ข้านเลยนี่นะ เพิ่นขี้ข้านเลยนี่
กินนมบ่กินนมบ่
อืมยากแล้วให้กินมันจะให้
มัดคอเด้เหรอ
บุญมัดพ่อเด้ที่พิตนวดอ่ะ
ยะหนวดเนาะ
เอ้ยบ่ลูก
เออไปซะ
ผู้ผู้บ่าว ผู้บ่าวกินแหละ ผู้บ่าวก็หิวคือกัน
กินนมนะ
เอ้ย
จุ๊บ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 บ่ฮะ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 
ใช่ไหมผู้บ่าวบ่
ว่าบ่
ผู้บ่าวนอนแล้วผู้บ่าวกินนมแล้ว
กินนมแล้ว
เติมพลังแล้ว
อืมเติมพลังก่อน
กินนมแข่งกัน
ได้มีแห้ง
กินนมแข่งกันบ่ลูก
ถีบดองดอง
กินนมแข่งกันกันเด้อ เด้อ
กินเก่งเฮ้อันนี้นะเก่งโพด
เนาะแก้มนะ
มึงแน่แก้ม เฮ้
เยี่ยมโยดแท้
บ่ เอ้ย โอเคเดี๋ยวแม่จ่อยก็จะจบคลิปเพียงสำนี้ก่อน
โดย
นะลูกมาดิ่นน้ำน้องเนาะ
ใจลายแวะเวียนเยี่ยมยามกันเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย จอยก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อที่เขามารับชมพ่อแม่พี่น้องเลยตั้งแต่ต้นจนจบเนาะไปแล
เนาะ เด้อสบายดีเด้อ
วกล่าวคำว่าสบายดี
อืมสบายดีพี่น้องเฮ้ย
บ๊ายบาย
เฮ้ย เฮ้ย
ยังคือค้างอื่นอยู่
หืม
บ่
อ่าฮะ